ไปดูกันต่อที่จังหวัดสมุทรปราการครับมีการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่สมาชิกอาสารักษาดินแดนครับ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรปราการเพื่อรำลึกถึงดวงวิญญาณของเพื่อนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้อุทิศชีวิตเพื่อประเทศชาติราชบัลลังก์และประชาชนโดยภายในงานมีพิธีมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิอาสารักษาดินแดนชมรมแม่บ้านมหาดไทยแก่บุตรธิดาของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยและการมอบของขวัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่สมาชิก โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนได้เสียสละกำลังกายกำลังใจปฏิบัติภารกิจทั้งในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยและด้านความมั่นคงภายในการจัดระเบียบสังคมการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยรวมทั้งสนองตอบต่อนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทยและของรัฐบาลครับ
ส่วนทางด้านจังหวัดตราดค่ะนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบเจ็ดสิบปีโดยมีพิธีสงฆ์นะคะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกอสผู้ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับมีการอัญเชิญธงกองอาสารักษาดินแดนและร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนการอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนโดยทั้งนี้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือส่วนราชการภาคเอกชนท้องถิ่นและประชาชนในจังหวัดตราดอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยในยามวิกฤตจากสถานการณ์ก่อการร้ายและดูแลความสงบสุขของสังคมและประชาชนในพื้นที่รวมทั้งการช่วยเหลือในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆนอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของสมาชิกอาสาที่มีผลการเรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ
ขณะที่นายกองเอกรณรงค์นครจินดาผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณสวนสนามกองอาสารักษาดินแดนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่เจ็ดสิบแล้วจากนั้นก็มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเปิดอาคารกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดปราจีนบุรีที่หนึ่งพร้อมมอบเข็มสดุดีสิ่งของบำรุงขวัญและทุนการศึกษาให้แก่สมาชิกอสและบุตรของสมาชิกในการนี้ท่านผู้บังคับการท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้มีการนำกระเช้าของขวัญมาจับฉลากเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่สมาชิกอาสารักษาดินแดนจังหวัดปราจีนบุรีทั้งแปดกองร้อยด้วยครับ
ที่จังหวัดชลบุรีค่ะนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ เจ็ดสิบ ปีเพื่อร่วมระลึกถึงดวงวิญญาณของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ โดยมีการประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติและมอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนข้าราชการพนักงานราชการและลูกจ้างรวมจำนวน หกสิบหก ทุนเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทพร้อมทั้งมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่กำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมคณะได้เยี่ยมชมแปลงผักสวนครัวของอาสาและลงมือปลูกผักเพื่อเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและชูแนวคิดปลูกผักสวนครัวส่งเสริมให้พึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงทางอาหารมุ่งแก้ไขปัญหาความยากจนสู่การยกระดับต่อไป